นะครับมารวมเป็นหนึ่ง เพื่อ ชาวนราธิวาสนะครับก็อย่างที่ทราบว่า เป็นสิ่งบันเทิงเดียวที่มีอยู่ ของเราชาวนราธิวาส เราเป็นทีมแรกนะครับที่มีกองเชียร์เป็นระบบอาชีพ ฟุตบอลต้องซื้อตั๋วเข้ามาดูฟุตบอลนะครับในปี 2548 นะครับเป็นประวัติการของฟุตบอลนราธิวาสจริงๆที่ว่า มีคนดูเรือนหมื่นเราเก็บค่าดูได้เกือบ 200,000 บาท นะครับวันนี้ด้วยความสามารถด้วยประสบการณ์ ปีที่ผ่านมานะครับเราได้ มารวมเป็นหนึ่งในการที่จะ
ระดับของผมอยู่ว่าก็ปีนี้ผมจะขอกอบกู้ศักดิ์ศรีกลับมาเพื่อชาวนราธิวาสอีกปีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณจำคำพูดคุณไว้ให้ดีนะคุณบอกคุณจะกอบกู้ศักดิ์ศรีกลับมานะคะจะรอนะคะเหมือนกับที่แฟนคลับทุกคนรอ
ค่ะ
ลักษณ์แมสคอตของนรายูไนเต็ด
คือ
คือจริงๆแล้วเดิมทีเมื่อก่อนเราท่านสสเคยปรารภไปนะครับ
ครับ ครับ
ว่าจะเป็นเสือใต้
ครับ
นะครับ แต่ตอนนั้น กลายเป็นแมวไงไม่รู้ปีนั้นก็ไม่ดีนะครับ ก็เลยปีนี้ก็กำลัง สอบถามแฟนคลับอยู่
ครับ
ต้องการเป็นมัสคอตอะไรบางคนก็อยากได้นกกรงหัวจุกทีนี้ผมดูว่าไม่ดุ
ใช่
นะครับฝากแฟนคลับนะครับฝากแฟนคลับช่วยคิดนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะทำออกมา
ตัวนะครับผมเจต้าครับจากกระทรวงยอครับ อยากจะเรียนถามทางสโมสรว่าจะมีการวางจำหน่ายชุดแข่งทั้ง ชุดเหย้าแล้วก็ชุดเยือนเมื่อไหร่
ครับ
เพราะว่าตอนนี้เงินในกระเป๋าร้อนมากเลยครับ
คุณมัทุวาน่าจะตอบคำถาม
ของเรานะครับ เรากำลังออกแบบ นะครับ และก็จะยังไม่เปิดเผยนะครับ เพื่อป้องกันการเลียนแบบ
สำหรับผู้จัดการทีมนายวัชระยาวฮัสซันค่ะ ผู้ช่วยผู้จัดการทีมนายมาวิชยานุพงศ์ประธานฝ่ายเทคนิคนายพิทยาพิมานแมนผู้ฝึกสอนนายพิมานอุเซนค่ะ และผู้ช่วยผู้ฝึกสอนนายสุริยายัน
We are United. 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 We are United.
หมายเลข 4 น้องแองเอกจากคูโนวสีนะครับหรือว่าวังนะครับแบ็คจอมถึกจากแบงค์กาสินนะครับ
แบงค์จอมถึกนะคะ
นะครับซ้ายติดปีกมาตันนะซ้ายประสิทธิ์
เรือลำน้อยลอยกลางนาวาคลื่นลมฝ่าไม่เคยกลัวเกรงท่ามกลางมรสุมรุมโหมกระหน่ำโดนพายุซ้ำไม่เคยหวั่นไหวเรามารวมพลังรวมใจให้เป็นหนึ่งและเราจะไปถึงปลายทางที่ฟังฝันเราไม่ยอมแพ้ไม่ยอมแพ้ชะตาพลิกฟื้นศรัทธาพลิกฟ้าด้วยศักดิ์ศรีฝ่าคลื่นลมพายุท้าโถมโหมกระหน่ำก้าวไปไม่หยุดยั้งสู่จุดหมายของเราด้วยกันสู่ฝั่งฝันปลายทางที่อีกไม่ไกล ประกาศศักดาแสมบ้าแดนใต้ทวงความยิ่งใหญ่ให้ฟ้าสะเทือนเราคือขุนพลก่อและพิฆาตเป็นหนึ่งในยุทธจักรลูกหนัง นรายูไนเต็ด บางที่ล้มลงทนแล้วสู้ต่ออาเนาะเมนารอไม่เคยพ่ายแพ้เกียรติและศักดิ์ศรีไม่เป็นรองใครรวมใจกันไว้สู้เพื่อคว้าชัยนรายูไนเต็ด
ปูพื้นนะครับ landing ชั่วคราวนะครับอยู่ที่สำนักงานของผมแล้วกันนะครับอยู่ที่สี่แยกเยาวราชนะครับติดกับ หมอที่ศักดิ์นะครับแล้วก็แห่งที่สองก็คือของ ลานลิงฮะยกมือหน่อยดินะฮะคนนี้นะครับก็ไปติดต่อประสานงานได้เลยครับ ในส่วนข้อที่สองนี่ก็ให้ทางโค้ชออส ตอบแล้วกัน
ค่ะเชิญ
ครับ ข้อที่2นะครับ ผม นักฟุตบอลของผมตั้งเป้าไว้ ที่ดิวิชั่น 1เท่านั้น แต่เนื่องจากอย่างที่ผมเรียนนะครับโจทย์ยากขึ้นทุกวันนะครับเราจำเป็นจะต้อง ส่วนหนึ่งต้องอาศัยเสียงเชียร์เยอะๆนะครับ เลขตัวเดียวแน่นอนครับ เลขตัวเดียวแน่นอนครับ
กอและพิฆาตเป็นหนึ่งในยุทธจักรลูกหนัง นรายูไนเต็ด บางที่ล้มลงทนแล้ว เมื่อนรอไม่เคยพ่ายแพ้เกียรติและศักดิ์ศรีไม่เป็นรองใครรวมใจกันไว้สู้เพื่อคว้าใจนรายูไนเต็ด
United. We are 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 United.